ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
<laughs> สวัสดีครับ
โอ้ยตัวอ่อนจังเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
กาแฟพันธ์ไทยเข้มเท่จริงใจแบบไทยแท้ๆยินดีต้อนรับค่ะ
ครับผมวันนี้อยากจะซื้อกาแฟพันธ์ไทยมากเลยครับ
ฮะ
ผมอยากลองเมนูนี้จังเลยครับแนะนำหน่อยสิครับ
อ๋อนี่เหรอคะไทย dessert ค่ะเป็นขนมไทยที่เราดัดแปลงรูปร่างหน้าตานะคะแล้วก็การกินแบบแปลกใหม่กว่าเดิมค่ะเป็นขนมไทยพันธุ์ใหม่ดื่มได้ด้วยค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม
นี่คุณพี่ขา
จ๋า
ดูเมนูสิคะเนี่ยมีอัมพวา Coffee and Co นะคะ ฝอยทองไทยทรีค่ะ ลอดช่องสิงคโปร์ blend ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมเอาอัมพวา
อัมพวา
<laughs> หยอกเล่นจ้าแก้หนึ่งนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับนี่น่ารักนะเราเนี่ยสุดยอดเลย
ค่ะ
ไอ้ลูกตั้ม
ครับพี่
มือถือมีตังค์มาวะมายืมหน่อย
เอ้ยมีพี่อะ
เอ้ยเอามายืมสัก500เลย
เอาไปโทรดิป่ะ ตังในตัวไม่มี มีตังในโทรศัพท์
ในโทรศัพท์ได้นะ
ครับ
ยืมส่ง SMS หน่อย เดี๋ยวเฮ้ยแล้วค่าส่งเท่าไหร่วะ
50 บาท
เฮ้ย SMS ก็ส่งกันที3 บาท
ผมส่ง EMS
EMS มันของไปรษณีย์ ตลกอีกแล้ว
ยังไง
เฮ้ยไม่ส่ง EMS แล้ว
อะไรอ่ะ
ไม่ส่ง SMS แล้วโทรไปเลยดีกว่า
โทรอ่ะได้เบอร์อะไร
จำเบอร์ไม่ได้ว่าจำหน้าได้
นี่ตลกปะเนี่ย นี่ตลกติดพ่อปะเนี่ย
ไม่ได้ตลก เดี๋ยวนึกก่อนไอ้085
ก็บอกดิเธอ 085 5 5เสียกดไม่ได้เหรอพี่
085 อ้าว5เสียเหรอก็กด3บวก2
3 บวก 2 เท่ากับ5ไม่ใช่คือเลข
ตลก
โอ้ยติงตองตลอดเลยเรา
อ้าวจานดูปะเนี่ย
ตายตายจางดูเอง
เอาพี่อ่างก็มา
ใช่แล้วพี่อ่างก็มาอยู่ตลาดเดียวกัน
จริงไหมเนี่ยพี่อ่างโอ้ยสุดยอด
จริงๆเลย นี่อย่าลืมไปอุดหนุนนะใช่
แล้วเจอกันใหม่พี่อ่าง
bye bye ครับโอ้ย
เอาละ
โอ้ยโตกับอ่างอย่าเพิ่งไปเจ๊ใหม่ ติงตอง